วานนี้เวลา 20:02 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปบริเวณลานหน้าอาคารสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พร้อมกับทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กองแพทย์หลวงออกบริการตรวจสุขภาพ ให้บริการด้านทันตกรรมแก่ประชาชน ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ 15 ถึง 20 ตุลาคม 2563 โดยมีแพทย์เฉพาะทางจากกรมแพทย์ทหารบก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร และโรงพยาบาลในพื้นที่ให้บริการ นอกจากนี้ยังมีรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัย พระราชทาน และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย ให้บริการประชาชนในเชิงรุก และเพิ่มโอกาส การทางสาธารณสุขอย่างทั่วถึง จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลการดำเนินงานของสำนักงานกปร.ที่ขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นิทรรศการของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ แสดงผลงานของสมาชิกศิลปาชีพ ที่ยังคงสืบสานรักษาและต่อยอดอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาฝีมือขึ้นเป็นลำดับ ปัจจุบันนอกจากจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนแล้ว ยังสร้างความภาคภูมิใจ แก่สตรีไทยที่ร่วมกันรักษาและถ่ายทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการประวัติความเป็นมา และกิจกรรมต่างๆ ของศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน โครงการน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร การออกร้านจำหน่ายสินค้าของสมาชิกศิลปาชีพ ร้านธงฟ้า รวมทั้งซุ้มอาหารพระราชทานปรุงสุกใหม่ แจกให้กับประชาชนได้รับประทาน และวันนี้เวลา 18:30 น.สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้าอาคารสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และทอดพระเนตรการออกร้านจำหน่ายสินค้าของสมาชิกในโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ เช่น สมาชิกบ้านนาตาดนาโปร่ง จังหวัดอุดรธานี สมาชิกบ้านสันแว้นาโคกกุง จังหวัดมุกดาหาร สมาชิกบ้านคกงิ้ว จังหวัดเลย สมาชิกบ้านไทรทอง และสมาชิกบ้านจาน จังหวัดสกลนคร เป็นผลิตภัณฑ์จากกลุ่มอาชีพต่างๆ เช่น งานจักสาน งานผ้าทอลายพื้นเมือง งานผ้าไหม ผ้าฝ้าย และผ้าปัก โดยทรงชื่นชมที่สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ประณีต ผ้าไหมบางชิ้นออกแบบลายผ้าได้สวยแปลกตา และมีพระราชสวนีที่จะนำไปตัดเย็บเป็นฉลองพระองค์ ช่วยประชาสัมพันธ์ต่อยอดผลงานของสมาชิกศิลปาชีพ ให้เป็นที่นิยมแพร่หลาย